สวัสดีครับเรียนท่านหน่อยครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางวนิตายงทรัพย์นะคะ รองประธานกปตรสปอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของ โครงการ Smart Safety Phone สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของจังหวัดพัทลุงนะคะ ของสปอเมือง แล้วก็เป็นตัวแทนการสนับสนุนทุกอย่าง ทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตดิฉันก็ไปดำเนินไอ้ทางตำรวจเขาดำเนินการ ขออินเทอร์เน็ตเพื่อจะใช้ในห้องนี้นะคะก็ใช้จ่ายไปไอ้กับทาง แคท ของ ของคสทไป ทั้งปีแล้วนะคะแล้วก็กล้องจำนวนกล้องที่ ดิฉันสนับสนุนไปก็ หลายหลายหลายเป็นสามสิบกว่าตัวแล้วค่ะแล้วก็ต่อไปก็ถ้ามี จุดตรงไหนที่เป็นมุมอับก็อยากสนับสนุนต่อเพื่อให้โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของ จังหวัดพัทลุงสวเมืองพัทลุงและในอำเภอเมืองพัทลุงมีคุณภาพที่สุดแล้วก็คิดว่าตอนนี้ที่ มีกล้องอยู่และมีห้อง Smart Smart Safety Zone ตรงนี้ทำให้อาชญากรรมของเมืองพัทลุงนะคะ ลดน้อยลงนะคะแล้วก็หลายประเด็นอาชญากรรมโน้นนี่นั่นดิฉันไม่ต้องยกตัวอย่างในตรงนี้นะคะ สามารถจะจับผู้ร้ายได้ทันท่วงทีนะคะเหมือนอาทิเช่นการยิงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยัง ลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเคสตัวอย่างได้ตั้งสี่ถึงห้าตัวอย่างนะคะได้ตรงนี้ถ้า ท่านใด มีข้อสงสัยอะไรมาสอบถามทางสภ.เมืองได้นะคะแล้วก็ดิฉันอยากจะเรียนทุกๆคนให้ ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะสอดส่องดูแลอาชญากรรมของ เมืองพัทลุงให้ปลอดภัยให้ประชาชนได้อยู่กันอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็หากท่านมีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรือว่า จุดไหนที่เป็นจุดอับของ ในอำเภอเมืองพัทลุงบอกมาได้เลยดิฉันจะสนับสนุนกล้องไป ทุกที่ค่ะที่เป็นจุดอับนะคะก็ฝากโครงการ Smart City Zone ของ สี่ศูนย์ของสภ.เมืองพัทลุงไว้ด้วยนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชน ในอำเภอเมืองพัทลุงนะคะ อำเภอเมืองพัทลุงทำได้ดีแล้วต่อไปเราจะขยายไปเรื่อยเพื่อเพื่อจะไปได้ในอำเภออื่นๆนะคะเพื่อจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วยก็กราบขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือในโครงการ Smart Safety Zone สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ว่าภาค รัฐและก็ภาคเอกชนนะคะดิฉันขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้กราบขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาตลอดตั้งแต่ที่ผมรู้จักพี่มาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าก็บอก
ตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งทำเซเว่นนี่ขายทุกอย่างอะนะ
อ่า ผมการันตีอย่างนี้
ยกเว้นบุญไหม